สวัสดีครับ วันนี้ก็คนเดียวเหมือนเดิมครับ เหนื่อยใจท้อใจครับ วิ่งอะไรคนเดียวซ่อมคนเดียว วันนี้หาข้าวกินเองครับ แม่ไม่อยู่บ้านครับ เอ่อ ไปทำบุญที่หนองบัวลำพูครับ ก็ ขอบคุณ เอ่อ ขอบคุณพี่เชษฐ์ เพ <laughs> ชรเจริญนะครับ ที่โอนช่วยทำบุญครับ เพราะว่า เอ่อ รับ รับ รับช่อฟ้ามาหนึ่งช่อฟ้าครับ ก็ ที่แรกก็นัดกันเดือนหน้าครับ จัดงานเดือนหน้าเราก็ว่าเราไปได้ครับ แต่มาเลื่อนมาเดือนนี้ครับ พลิกล็อกหมดเลยครับ ซึ่ง ไม่รู้ยังไง ก็บาปก็บาปครับ ไม่รู้จะพูดยังไงครับ ถ้าทำบุญแล้วมันเกินตัวเราก็ไม่ไหวครับ ก็ขอบคุณหลายคนที่ช่วยครับ ที่ช่วยบริจาคทำบุญครับ ก็ร่วมสร้างอุโบสถครับ ยกช่อฟ้า เหนื่อยใจครับ เงินจะหาส่งอะไร ทำคุณปู่ก็ปวดหัวอยู่แล้วครับ ยังค้างเงินเขาอยู่ครับ แล้วก็ ทำเทเลอร์ไป ทำไปท้อไป เขาก็มาเกี่ยวข้างๆนี่บึ้ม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 อยู่ โอ้ย รถก็ โอ้ย ผู้ใดเก่งเด้อ มาแก่นะเด้อ เหยียบคลัตช์ครับ แต่ว่า คลัตช์จมแต่ว่าใส่เกียร์ไม่ได้ครับ ช่างต้นบอกให้รื้อลงใหม่ครับ ให้รื้อตั้งตีนผีใหม่ ผมก็เหนื่อยครับ คนเดียว ไม่ไหวครับ มันต้องคนหนึ่งยกคนหนึ่งดึง ช่วยกันครับ ไม่มีใครมาช่วยเลยครับ โทรตามลูกพี่ก็ พรุ่งนี้สามวันแล้วครับ พรุ่งนี้แล้ว พรุ่งนี้อีก พรุ่งนี้แล้ว พรุ่งนี้อีกอยู่ มื้ออื่น มื้ออื่น มื้ออื่นเนี่ยนั่นนะครับ ก็ เจาะปูพื้นนะครับ บางทีทำไปก็เหมือน หมดหวังไม่มีความหวังหรืออะไรก็ไม่รู้ครับ มัน ยังไงล่ะ งานเราเขาก็เฉียวโฉบโฉบจนหมดครับ ก็ต้องรอรถครับ รอรถให้เสร็จ เหนื่อยใจครับ อยากรีบทำแล้วก็รีบทำเสร็จก็จะรีบไปช่วยเขาเลยครับ ได้แค่ไหนก็เอาครับ ก็คือไม่สวยไม่เป็นไรครับ ขอแค่กลับมาหาเงินได้ ปีหนึ่งหาเงินอยู่สิบกว่าวันนะครับ หนึ่งปี หนึ่งปีมีครั้งเดียว ถ้าภาคอีสานครับ มันไม่มีโอกาสแก้ตัวครับ รถก็ต้องร้อย ถึงเวลาก็ต้องเกี่ยวครับ เราไม่เกี่ยวเขาเกี่ยวครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับ ทำขาค้ำแล้ว ลอยสูงหรือเปล่า เพราะว่าหน้ามัน หน้ามันดอม <laughs> หน้ามันต่ำลง ก็ว่าจะให้มันทิ้งตัวช่วยสัก เหนื่อยตัดเหล็กตัดเจียเชื่อมคนเดียวเหนื่อย ถ้าจะให้ดีต้องมีคนตัดคนเจียแล้วก็คนเชื่อมก็เชื่อมคนเดียวครับ มีอะไร ปวดสมองครับ โอเค โอเค เอส เค โอเคนี่สเตอร์ ดูอะไรเราเหลืออะไรบ้างครับ อะไรรถเกี่ยวก็เหลือแค่ลูกดาวมั้งครับ เหลือลูกดาว สภาพก็ห้าร้อยไร่ <laughs> ก็เทียบเท่าของใหม่ครับ ซื้อใหม่ก็สองหมื่นสามครับตอนนี้ บอกไว้หมื่นห้าครับ แต่ไอคนจะเอาอยู่ไกลครับ ถ้าผมผ่านให้ยกไปด้วยผมไม่ได้ไปครับ ก็คือ ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เผื่อปีหน้าได้เกี่ยว ก็เอาไว้ใช้ครับ ปากคอผุเจริญ <laughs> ผุ ผุแล้วครับ หักหมดแล้ว เหลือแค่นี้ครับ อะไรรถเกี่ยว ฝาอุ้ม ดูแล้วรอมาโมดิฟายดีกว่า จอดยาว จอดยาว ลูกพี่ยังหาไม่ได้เลยครับลูกพี่ ก็หาคนขับเก่งๆสักคนมาช่วยเกี่ยวข้าว ลุยต่อครับ เหนื่อย ท้อ ไอ้รถเสียมันรถพังไม่เท่าไหร่ครับ เขาเกี่ยวเราจอด นี่เป็นอะไรที่กดดันสุดๆครับ